สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นจากข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ วันนี้ สิบห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์โลกที่เอ่อค่อนข้างร้อนแรงตอนนี้เลย ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบตรงๆ ต่อตลาดการเงินเลยนะคะ โดยเฉพาะที่หลายท่านสนใจคือแนวโน้มค่าเงิน Dollar สหรัฐ เทียบกับทองคำแล้วก็ยูโรด้วย ท่ามกลางความผันผวนนี้นะคะ
ใช่ครับ สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่าตึงเครียดจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะความขัดแย้งในตะวันออกกลาง อันเนี้ยเป็นปัจจัยสำคัญเลย ที่เราจะวิเคราะห์จากข้อมูลที่ได้มาว่ามันขับเคลื่อนความผันผวนในตลาดที่เราเห็นเห็นกันยังไง
ค่ะ มาเริ่มที่ภาพใหญ่กันก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เด่นๆเลยมีอะไรบ้างคะ โดยเฉพาะเรื่องอิสราเอลอิหร่าน
ครับ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยรายงานถึงการเอ่อการโจมตีตอบโต้กันนะครับ ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ซึ่งอืมสร้างความกังวลไปทั่วโลกจริง ๆ ถึงความเป็นไปได้ที่สถานการณ์มันอาจจะลุกลามบานปลายได้
ค่ะ
มีรายงานที่น่าสนใจจากสื่อต่างประเทศด้วยนะครับ ที่ระบุว่าเอ่อประธานาธิบดี Trump อาจจะรับทราบแผนการโจมตีก่อนหน้า แล้วก็มีการพูดคุยกับผู้นำอิสราเอล มีการพูดถึงการสนับสนุนจากสหรัฐ แต่ก็นะครับ อีกด้านหนึ่งก็มีข้อมูลที่ชี้ว่าสหรัฐอาจจะไม่ได้ร่วมมือเต็มที่นักในการโจมตีครั้งหลังสุด
อ๋อค่ะ
ภาพรวมมันแบบว่าค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็น่าจับตามากครับ
แล้วความตึงเครียดที่ว่าซับซ้อนนี่มันส่งแรงกระเพื่อมมาถึงตลาดการเงินยังไงบ้างคะ เท่าที่เห็นในข้อมูล
โอ้ ชัดเจนมากครับ ตลาดนี้ตอบสนองด้วยความกังวลเลย ข้อมูลแสดงให้เห็นเลยว่า ดัชนีหุ้นสำคัญสำคัญปรับตัวลงแรงมาก
ค่ะ อย่างดาวโจนส์
ใช่ครับ ดาวโจนส์นี่ร่วงไปกว่า พัน จุดเลยในวันศุกร์ ตลาดหุ้นในเอเชียอย่างฮั่งเส็งก็เจอกดดันหนักเหมือนกัน มันสะท้อนภาวะที่นักลงทุนพยายามเอ่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง
ที่เรียกว่า risk aversion นะคะ
ใช่ครับ เป็นปฏิกิริยาที่เห็นได้ชัดเลยในสถานการณ์แบบนี้
ภาพตลาดหุ้นนี่ชัดเลยว่ากังวล แล้วสินทรัพย์อื่น ๆ ล่ะคะ อย่างน้ำมันหรือทองคำมีเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจไหมคะ
ตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ตัวราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเกณฑ์อ้างอิงสำคัญ ก็พุ่งขึ้นแรงมากทะลุระดับ เจ็ดสิบสี่ Dollar ต่อบาร์เรลไปแล้ว
โอ้โห
สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความกังวลเรื่องเอออุปทานพลังงานที่อาจจะสะดุดได้จากความขัดแย้ง
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันราคาทองคำก็พุ่งขึ้นแรงมากเหมือนกัน แหล่งข้อมูลบางแห่งนี้ระบุว่าแตะระดับ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง Dollar เลยนะครับ
สามพันสี่
ครับ ซึ่งมันก็ตอกย้ำบทบาทของทองคำในฐานะเอ่อสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven ที่นักลงทุนมักจะหันไปหาในยามที่ตลาดไม่แน่นอนแบบนี้
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ ทีนี้เรามาโฟกัสที่ประเด็นหลักที่ผู้ฟังสนใจกันดีกว่าค่ะ Dollar สหรัฐ ทองคำและยูโร แนวโน้มของ Dollar สหรัฐในสถานการณ์แบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ Dollar สหรัฐนี่แข็งค่าขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ตัวดัชนี Dollar หรือ DXY ที่วัดค่าเงิน Dollar เทียบกับสกุลเงินหลักๆเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นชัดเจน
ค่ะ เหตุผลก็คือ
ภาวะที่ความเสี่ยงทั่วโลกมันสูงขึ้นแบบนี้ ความต้องการสินทรัพย์ที่มองว่าปลอดภัยอย่าง Dollar ก็เพิ่มตามไปด้วย
อ๋อ ค่ะ
เราเลยเห็น Dollar แข็งค่าขึ้น เทียบกับหลายสกุลเงินเลย อย่างปอนด์อังกฤษ GBPUSD นี่ร่วงไปเกือบ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เงินเยนญี่ปุ่น เจ พี วาย แล้วก็ Dollar ออสเตรเลีย USD ก็อ่อนค่าลงตามข้อมูลที่เราวิเคราะห์กันครับ
พอ Dollar แข็งค่าแบบนี้ แล้วค่าเงินยูโรล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ค่าเงินยูโรเทียบกับ Dollar หรือ EURUSD อันนี้แสดงความผันผวนนะครับ
ผันผวน
ครับ คือจากข้อมูลจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะยืนได้ค่อนข้างดีนะ แต่พอเข้าวันศุกร์ที่ความกังวลเรื่องภูมิรัฐศาสตร์มันประทุขึ้นมาอีกครั้ง ก็เอ่อเผชิญแรงกดดัน แล้วก็อ่อนค่าลงตามภาวะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงไป
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ก็อาจจะมีปัจจัยเรื่องข้อมูลเศรษฐกิจยุโรป อย่างดัชนีราคาผู้ผลิตหรือ พี พี ไอ แล้วก็การสื่อสารหรือการดำเนินการของธนาคารกลางยุโรป อี ซี บี เข้ามาเกี่ยวด้วยทำให้ยูโรยังคงเอ่อเคลื่อนไหวผันผวนอยู่ครับ
แต่เหมือนจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่เอ่อให้ภาพต่างออกไปนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับความเชื่อมั่นผู้บริโภคในสหรัฐ อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้น่าพิจารณามาก ข้อมูลเบื้องต้นจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่เพิ่งออกมาเนี่ยกลับชี้ว่าดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐ ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน เพิ่มสูงขึ้นกว่าที่คาดการไว้พอสมควรเลยนะครับ
หรอคะ เท่าไหร่คะ
ดัชนีแตะระดับ หกสิบจุดห้า ครับ สูงกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ ห้าสิบสามจุดห้า
โอ้ ต่างกันเยอะนะคะ
ครับ และที่น่าสนใจอีกอย่างคือ การคาดการณ์เงินเฟ้อของผู้บริโภคในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ก็ดูเหมือนจะเอ่อลดลงเล็กน้อยมาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งภาพนี้มันก็สร้างความซับซ้อนนะ เมื่อเทียบกับความกังวล แล้วก็ความผันผวนแรงๆ ในตลาดการเงินโลกที่เรากำลังคุยกันอยู่
เป็นภาพที่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ สรุปจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ สถานการณ์โลกที่ตึงเครียด โดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยกำลังเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเลย ให้นักลงทุนหันไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยทำให้ Dollar สหรัฐแล้วก็ทองคำแข็งค่าขึ้นชัดเจน
ครับ
ขณะที่สินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นแล้วก็สกุลเงินอื่น ๆ รวมถึงยูโรด้วยก็เผชิญกับความผันผวนแล้วก็แรงกดดันไปนะคะ
ใช่เลยครับ และคำถามสำคัญที่ข้อมูลชุดนี้ทิ้งไว้ให้เราคิดต่อนะครับ ก็คือ การแข่งค่าของ Dollar สหรัฐที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นหลักในรอบนี้เนี่ย มันจะยั่งยืนแค่ไหน
นั่นสิคะ
หรือว่าจะมีปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะถูกมองข้ามไปตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเศรษฐกิจที่เอ่อออกมาสวนทางกัน หรือการตัดสินใจเชิงนโยบายที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนทิศทางของตลาดได้ในอนาคตอันใกล้นี้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยครับ จากข้อมูลที่จะเข้ามาเพิ่มเติม
ค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้
ยินดีครับ
และขอบคุณท่านผู้ฟังสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ